ตามล่าหาสามีที่ไปอยู่กับกิ๊กสาว
ฮะ
พอเจอตัวกลายเป็นว่าผัวของเราซ้อนท้ายกิ๊กซิ่งหนี
อ้าว
เมียหลวงก็ไม่ยอมนะคะขับรถไล่ล่ากันไปแต่ว่าสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
โอ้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 
เจ็บทั้งใจเจ็บทั้งกายที่เห็นล้มลงไปตามลูกศรนี่คือเมียหลวงนะคะและที่ล้มดูดีๆนะ
อุ้ย นี่ ฮะ
กิ๊กของผัวเป็นคนขับเบียดจนรถล้มแล้วเธอจะลุกก็ล้มลงไปอีกรอบหนึ่ง
แล้วนี่ เหมือน คือมันไม่ไหวมันเจ็บ
ใช่ค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะจังหวะที่เมียหลวงขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามผัวของตัวเองซึ่งซ้อนท้ายสาวคนสนิทแบบนี้
ครับ
แต่ถูกกิ๊กสาวเบียดจนรถล้มคว่ำชาวบ้านต้องรีบไปช่วยเหลือแล้วที่มันช้ำกว่านั้นคือหลังรถล้มไม่นานสังเกตดูดีๆเนี่ยปรากฏฝั่งสามีเนี่ยวนรถกลับมาพร้อมกิ๊กอีกครั้งหนึ่งตอนแรกเข้าใจว่าจะมาช่วยนะคะแต่ที่ไหนได้อะคะลงมาดูแค่แป๊บเดียวไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ขี่รถออกไปพร้อมกับกิ๊กอีกรอบหนึ่งนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยบุญล้ำหมู่ที่สิบตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะทีมข่าวไปพบเจ้าของคลิปนะคะคือนายก้องภพอายุสี่สิบปีเขาบอกตอนเกิดเหตุเนี่ยนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเห็นมอเตอร์ไซค์ขี่ไล่กันมาด้วยความเร็วจากนั้นก็มีคันหนึ่งเบียดอีกฝ่ายจนล้มลงตัวเองก็รีบไปช่วยเหลือสอบถามหญิงคนเจ็บก็ทำให้ทราบว่าเขาเป็นเมียหลวงจับได้ว่าสามีอยู่กับกิ๊กพอจับได้ฝ่ายชายเห็นท่าไม่ดีก็กระโดดขึ้นซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กิ๊กสาวพากันขี่หลบหนีนะคะเมียหลวงก็โมโหเลยขี่รถไล่ตามก่อนจะถูกกิ๊กสาวเบียดจนรถล้มบาดเจ็บแบบนี้เขาก็เลยอะในฐานะคนกลางฝากถึงบรรดาเมียหลวงเมียน้อยกิ๊กสาวมีอะไรขอให้ใจเย็นๆคุยกันดีๆอย่ามาขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ล่ากันแบบนี้เพราะอันตรายมากโชคดีนะคะที่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะ
เขาว่าเขาน่าจะเอ่อพาผัวเข้ามาเหมือนกับเมียน้อยเขาเป็นคนขี่แล้วซ้อนผัวเข้าไปเขาก็เลยขี่ตามกันมาขี่ไล่กันมาอาจจะเบียดกันล้มมา
ขี่ตาม อ๋อคือแล้วแล้วเออ ผัวเขาจอดรถลงมาดูไหมครับ
จอดจอดอยู่แป๊บนึงฮะ จอดจอดอยู่แป๊บนึงจอดอยู่ประมาณนี่ ไม่ถึงนาทีสองนาทีอ่ะก็เห็นผมเขาไปช่วยเมียเขาเสร็จปุ๊บเขาก็ขี่ไปเลย
อ๋อขี่ไปกับเมียน้อย
น่าจะเป็นเมียน้อยเขาแต่บางทีก็เข้าใจ เข้าใจเมียหลวงเขานะว่าแบบเออเขาว่าแบบนักกำลังโมโหเนี่ยแต่คือแบบว่าถ้าคิดนิดคิดมาหน่อยนึงเนี่ยมันก็อาจจะไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
อ๋อ อยากคุยกันนะ
อันนี้อันนี้ก็คือเจ็บน้อยถ้าโอ้เจ็บเยอะขึ้นมามันก็หลายอย่าง
อันตรายนะ
ใช่ใช่ครับ
เราหัวอกลูกผู้หญิงด้วยกันนะคะไอ้เจ็บร่างกายแค่นี้มันไม่เท่าไหร่หรอกค่ะคนเป็นเมียหลวงอะแต่เจ็บใจอะมันมากกว่าแต่เราก็เอาในฐานะคนนอกนะก็เอาใจช่วยแล้วกันอยากให้ตกลงกันได้ด้วยดีนะคะแล้วก็อันนี้เราฟังจากบุคคลที่สามที่เป็นผู้เห็นเหตุการณ์แต่ว่าเอาข้อเท็จจริงเลยเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยอันนี้อาจจะต้องฟังคำชี้แจงจากทั้งสามคนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ
ครับ อา ครับ อืม นะก็อยากให้จบกันได้ด้วยดีนะถ้าไม่รักกันแล้วเนี่ยก็เลิกกันไป
อืม ค่ะ
เคลียร์กันดีกว่า พูดกันดีๆดีกว่านะครับ
ค่ะ
จะได้ไม่ต้องเจ็บทั้งตัว เจ็บทั้งใจ
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News